สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ป้าด channel ก็ มาสูบน้ำใส่อ้อยแล้วครับพี่น้องครับ แดดก็ร้อนเนาะครับเนาะแห้งก็แห้งครับฝนบ่ตกนะครับพี่น้อง มื้อนี้ป้าด channel สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง หม่องป้าด channel สูบน้ำนะครับ นี่ครับสูบน้ำใส่น้อยอ้อยนะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งไร่อ้อยจักหน่อยนะครับป้าด channel ก็ เพิ่งเฮ็ดไร่อ้อยนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งเดี๋ยวป้าด channel สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเครื่องสูบน้ำป้า ป้าด channel นะครับ ครับสูบน้ำจากน้ำสางนะครับพี่น้อง สูบจากน้ำสางนะครับเครื่องสูบน้ำน้อยนะครับ นี่นะครับพูดนะครับพี่น้อง สูบไปไกลอยู่ด้วยครับนี่ครับอ้อยก็กำลังเกิดนะครับ นะครับ ท่อนี่เป็นท่อนิ้วเครื่องนะครับ ท่อนิ้วเครื่อง นี่นะครับพูดครับ สูบออกจากน้ำสางเลยครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันก็ น้ำสางก็ออกบ่ทันปานใดดอกครับพี่น้องครับ ก็ได้หยุดถ่าอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จังสูบใหม่นะครับถือว่าเป็นการ พักเครื่องไปในโตนะครับ นี่ครับ เครื่องสูบน้ำน้อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำในน้ำสางกำลังออกนะครับพี่น้อง เสียงดังอย่างไรพี่น้องเด้อ เสียงเครื่องนะครับ ป้า channel เพิ่งซื้อ เครื่องสูบน้ำมาใหม่นะครับ นะครับ นี่นะครับผม เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำน้อย น้ำกระสิเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องครับก็จะได้หยุด ก็จะได้หยุดหานะครับ อืมใกล้แล้วนะครับ น่า นี่ครับพี่น้องเบิดแล้วครับ นี่ครับ น้ำใต้ดินเพิ่นออกบ่ทันนะครับเพิ่นเป็นน้ำสางนะครับพี่น้องเป็นน้ำสางตั้งแต่โบราณเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำสางแต่โบราณโบราณนะครับของผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ นี่ครับ น้ำใต้ดินกำลังซึมออกเลยพี่น้องเบิ่งดูครับผมครับ น้ำใต้ดินซึมออกแห้งอยู่เด้ครับ นี่ครับ ออกมาก็ ถ้าอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เต็มหมดนี่นะครับพี่น้อง ประมาณ หก หกโบกสวมนะครับ หกโบกปูนนะครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็สูบขึ้นไม้นะครับ รออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เต็มนะครับ เต็มน้ำสางเต็มบ่อนี่นะครับเดี๋ยวเขาก็มาสูบต่อนะครับ นี่ครับเครื่องสูบน้ำน้อยนะครับก็ดัดแปลงมาจากเครื่องตัดหญ้าแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ คอยเฮ็ดไปสูบใส่อ้อยนะครับพี่น้องสูบไปทางพุ่นแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ราคาก็ประมาณ สามพันห้านะครับ ปลา channel ซื้อมาสามพันห้า ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองไป search หาเบิ่งเด้อครับเด้อ สั่งในเพจได้ยังก็ได้ครับพี่น้องตามร้านต่างๆก็มีขายครับ นี่นะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวป้า channel ก็สิเก็บของกันเด้อครับมื้ออื่น ป้า channel มาสูบใหม่ พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ